วัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มีนิทานมาฝากนะคะ ตุ๊ตะรักความสะอาดแล้วนะ มาดูกันสิว่าตุ๊ตะทำอย่างไรร่างกายถึงได้สะอาดสะอ้าน ตุ๊ตะปิดเทอมแล้วครับ ร่าเริงยิ้มรับพักสมองสักที ตุ๊ตะอยากไปสวนสัตว์พ่อแม่ไม่ขัดนะจ๊ะเด็กดี ตุ๊ตะตั้งใจขีดเขียนระบายสี คุณพ่อคุณแม่ใจดีค่ะ จะพาไปสวนสัตว์ ดังนั้นลูกต้องปฏิบัติตน ต้องฝึกหัดทำความสะอาดเร็วรี่ ฟันเล็บร่างกายและผม อย่าให้หมักหมมดูแลให้ดี ตุ๊ตะเริ่มรักษาช่องปาก ฟันเหงือกให้มากแข็งแรงทุกซี่ ตอนเช้าและก่อนเข้านอน แปรงฟันเสียก่อนขมันขมี ตุ๊ตะเริ่มจากการรักษาช่องปาก แปรงฟันอย่างสะอาดสะอ้านค่ะเด็กๆ มือเท้าจะต้องสะอาดตัดเล็บอย่าได้ขาดเชื้อโรคหลีกหนี กินข้าวต้องล้างมือก่อนพ่อแม่ครูสอนล้างถูกวิธี เห็นไหมคะ ต้องตัดเล็บด้วย ล้างทำความสะอาดมือก่อนกินข้าวทุกครั้งด้วยค่ะ ร่างกายเราต้องรักษาอาบน้ำอาบท่าทุกวันอย่างนี้ อาบน้ำวันละ2 ครั้ง เนื้อตัวสะอาดจังขัดคราบไคลด้วยสิ เวลาเด็กๆอาบน้ำเด็กๆจะต้องฟอกสบู่ขัดถูขี้ไคลตามซอกต่างๆด้วยนะคะ ผมต้องสะสะอาดสะอ้านสระผมให้นานอนามัยที่ดี อย่างน้อยวันละ3 ครั้ง ปกป้องระวังเหาเราต้องไม่มี ศีรษะหรือผมเราต้องดูแลรักษาด้วยการสระผมค่ะเด็กๆ เวลาสระผมเด็กๆไม่สามารถสระเองได้นะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำให้ อย่างน้อยสัปดาห์ละ3 ครั้งค่ะ จมูกและหูก็สำคัญ อย่าใช้ไม้ปั่นอันตรายทันที ใช้น้ำอุ่นเช็ดเบาๆ ช่วยให้หูเราสบายสุขขี อาบน้ำเสร็จอย่าลืมเช็ดทำความสะอาดหูและจมูกนะคะ แล้วก็อย่าใช้ไม้ปั่นปั่นหูค่ะเด็กๆ ต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่สะอาดเข้าไว้บุคลิกดูดี เนื้อตัวดูแลสะอาดผิวพรรณผุดผาดมีสง่าราศี เสื้อผ้าที่เราใส่แล้วก็ต้องซักทำความสะอาดเอามาผึ่งแดดจะได้หอมสะอาดสดชื่นค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ ตุ๊ตะอาบน้ำตัดเล็บสระผมสะอาดสะอ้าน ตุ๊ตะสะอาดทั้งตัวตั้งแต่เท้าจรดหัวแต่งตัวทันที อยากเห็นช้างม้ายีราฟปลาเต่าตะภาพลิงข้างบางชะนี แต่งตัวเสร็จแล้ว เขาจะไปสวนสัตว์แล้วค่ะ วันนี้ไปสวนสัตว์กัน ขึ้นรถเร็วพันตุตะจีจี้ ทัศนศึกษาปิดเทอมความรู้เพิ่มเติมพ่อแม่ใจดี ตุตะและน้องจีจี้พร้อมกับครอบครัวเดินทางไปที่สวนสัตว์ ได้เรียนรู้ศึกษาสัตว์ในช่วงปิดเทอม เด็กๆล่ะคะ หยุดอยู่บ้านนอกจากทำการบ้านแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจบคุณครูมีเพลงมาฝากค่ะ เด็กๆร้องเพลงตามคุณครูนะคะ อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายตัวแล้วหมั่นสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมน่าดมพอหนูแปรงฟัน อย่าลืมทำตามเนื้อเพลงเลยนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ